สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ มาค่ะมามาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ มีเมนูอะไรมาดูกันเลยค่ะ คั่วกลิ้งไก่ค่ะ พี่น้องค่ะ มาทานข้าวกับพ่อใหญ่และสาวน้อยนะคะ มาค่ะมา
สวัสดีครับ Today I'm going to eat คั่วกลิ้ง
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 and what else?
Cow.
รู้จักบ่น้อเอิ้นหยัง
These, um, we've got these small cucumbers,
แตงกวา yeah.
แตงกวา and these radishes, and we've got cauliflower.
Yes, eat with the chili dip. Yeah. พ่อใหญ่มักอันน้ำพริกตำน้ำพริกหอมกระเทียมพริกธรรมดาเด้อพี่น้องเพิ่นมากมักกินกับคั่วกลิ้งมีไข่ต้มพร้อมมีไข่มีไข่เจียวพร้อมมื้อนี้
Mm.
Be careful, is a lot of bone. บอกพ่อใหญ่ว่ามื้อนี้ใส่ฉันใส่กระดูกเด้ออยู่กินระวังระวังเด้อทุกเที่ยจะบ่เฮ็ดกระดูกให้เพิ่นนะมื้อนี้ใส่กระดูกสิกินได้บ่เนาะพุ่นน่ะเบิ่งตักน้ำพริกราดราดลงไป
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูกินคั่วกลิ้งกับไข่ทอดค่ะ
อ่ะกินเลยค่ะ ให้ลูกกินก่อนเด้อพี่น้อง คั่วกลิ้งกับไข่หยังไข่ทอด
ไข่ทอด
กิน มีเครื่องเคียงด้วยใช่ไหมคะคั่วกลิ้งเผ็ดๆ
แตงกวา
โอ้ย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 มือจับเอาก็ได้ มือจับโลด มันสิเหี่ยเบิดนั่นล่ะ กินคั่วกลิ้งเผ็ดๆได้เสย แซ่บบ่ กลับมาจากโรงเรียนแม่เฮ็ดไว้ท่าเลยฟ้าวกินเลยบ่คะ ฟ้าวกินแซ่บเลยค่ะ แซ่บกับฟ้าวกินนี่หึง กับข้าวฝีมือแม่อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
บ่อร่อยจังได๋ดูดนิ้ว มีฮอดดูดนิ้วเด้อพี่น้องเอ้ย กระดูกบ่ เอาว่างไว้นั่นกระดูกแม่ใส่กระดูกไปนำมัน แซ่บแม่นบ่
แซ่บค่ะ
โอ้
Radish.
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใด แม่ส้มต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่ส้มและสาวน้อยด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ จากแม่ส้มสีค่ะ สวัสดีค่ะ